ผมมื้อนี้พามาเบิ่งสวนผักนะครับเนาะ มาเก็บผักไปกินมื้อนี้ มีฮอดผีเสื้อ ผักแมงกะบี้ ผักดอก มันมะเขือเทศ ปลูกไว้กินครับ มันสูงคัก ท่วมหมดรั้ว มันเป็นกะหล่ำ สวนผัก คนไทยในไต้หวัน ขาย มะเขือเทศ ผักปังตัวนี้ผม อ่า ผักปัง สี่ผักดอก หญ้าขึ้นหลาย เบิ่งสวนผักครับมื้อนี้งามบ่ หลายคัก หอมป้อ บ่มีเวียกเลิกงานมาก็มาปลูกตะไคร้ ที่เขาไปซื้อเขาเจ้าแพง อือ ผักบัว แล้วก็กินบ่ทันกระเทียม สวนผักคนไทยในไต้หวัน ไทย
นี่คือเรื่อยๆแล้วก็
ประเทศ ผักปังตัวนี้ผม นะผักปัง สีกัดดอก หน้าขึ้นลาย เบิ่งสวนผักครับมื้อนี้งามบ่ หลายคัก แหน่ผักสะระแหน่เด้ผักนอกเลางามดอกเนี่ยเลาปลูกไว้เห็นบ่
เออเมีย ว่าแล้วครับไปเรื่อยดอก
อืม
แดดมันไปเรื่อย มันหลังมาเหล่าเหล่ากัน
งามคัก
ร้านโวยหลายมันกินเยอะกินนะครับ
เอาถิ้มซื่อซื่อดอกกินบ่ทัน
มีเสียงอะไร มันมีเสียงเหรอ